ค่ะช่วงนี้จะชวนคุยเรื่องใหญ่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของวินัย การเงินการคลัง นะของรัฐบาลนี่แหละที่มาจากเรียกว่าการเลือกตั้งนี่นะประชาธิปไตยนี่นะคะรวมถึงทางเลือกเชิงนโยบาย การใช้เงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท เกี่ยวกับนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่า Digital Wallet แจกทุกคนเลยที่อายุ สิบหก ปีนี่นะคะเอจะมีข้อดีข้อด้อยยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนักเศรษฐศาสตร์นะซึ่งท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสนะคะแล้วก็อาจารย์เองมีงานวิจัยมากมายเลยสำหรับ ดร.สมชัยจิตสุชนซึ่งปัจจุบันอาจารย์เป็นผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ นะคะตอนนี้ทางท่านดร.สมชัยอยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันตอนนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะท่านดร.สมชัยคะ
ครับ สวัสดีครับคุณนงนาถครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะก่อนอื่นขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่มาร่วมรายการวันนี้ค่ะก็คิดว่าวันนี้จะเป็นห่วงเวลาที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีที่ อาจจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลและกับคนไทยนะคะที่อยากจะเรียกว่าไปเข้าหูไปโดนใจนะ <laughs> เผื่อว่าจะมีการเปลี่ยนใจบ้างนะคะอาจารย์ค่ะก็เลยอยากให้อาจารย์เริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนนะคะอาจารย์ทางเลือกเชิงนโยบายของการใช้เงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทในนั้นนโยบาย Digital Wallet ค่ะข้อดีข้อด้อยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับเอ่อ ไม่แน่ใจว่าจะโดนใจหรือเปล่านะฮะครับ
ค่ะ
<laughs> คือคือถ้าเป็นสรุปเรื่องข้อดีข้อด้อยเนี่ยจริงๆเรื่องนี้มีคนพูดกันมาค่อนข้างมากแล้ว เพราะว่านโยบายนี้ได้รับความสนใจมากเลยนะฮะผมเองก็พูดในหลายๆโอกาสนะฮะถ้าสรุปอย่างรวดเร็วก็คือว่าเอิ่มข้อดีก่อนนะฮะข้อดีก็แน่นอนก็คือว่าอยู่ๆมีเงินใช้นะฮะเอิ่มทุกคนด้วยนะฮะก็คือว่าเอ่อไม่เลือกยากดีมีจนนะขออายุเกินสิบหกก็มีเงินให้ใช้ถึงแม้จะมีเงื่อนไขว่าต้องใช้ไปในเอ่อเอ่อสี่กิโลอะไรก็ว่าไปซึ่งระยะหลังก็ได้ยินว่ากำลังจะผ่อนคลายเงื่อนไขนี้นะฮะ เอ่ออันนั้นคือข้อดีแล้วก็น่าจะเป็นข้อดีข้อเดียวเลยนะฮะที่นึกออกนะฮะเพราะว่าถ้าในเรื่องของจุดด้อยแล้วมันมีค่อนข้างมากนะฮะ
ค่ะ
เอ่อผมผมขออนุญาตใช้คำว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะผิดกาละแล้วก็ผิดเทศะนะฮะ คำว่าผิดกาละเนี่ยหมายความว่าในเรื่องของช่วงเวลานั้นน่ะมันไม่น่าจะใช่นะก็คือว่า เอ่อนโยบายซึ่งเอ่อแจกเงินไปทุกคนด้วยเม็ดเงินที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในกรณีที่ประเทศอยู่ในช่วงวิกฤต แล้วก็วิกฤตแรงมากนะฮะ
อืม เช่นช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยทำได้ใช่ไหมคะ
อย่างเช่นเรื่อง โควิดก็เคยเลยนะฮะช่วงโควิดเราก็จำได้ว่าก็มีการแจกเงินแล้วก็แจกไปค่อนข้างเยอะค่อนข้างกว้างขวางก็ไม่มีใครว่าอะไรนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องถือว่า น่าจะน่าจะเครื่องดับจริงๆนะฮะถ้าเป็นคนป่วยก็คือใกล้ตายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการการกระตุ้นขนาดใหญ่จริงๆแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่นะฮะตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นจากโควิดเพราะฉะนั้นในเรื่องในเรื่องของกาละเนี่ยไม่น่าจะใช่นะ
อื ม ค่ะ อืม
ในเรื่องของเทศะเรื่องของที่ว่าแจกให้ใครตรงนี้ก็มีประเด็น
อืม
ก็คือว่าการแจกให้กับทุกคนเนี่ยมันจะทำให้ ผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะน้อยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะถ้าเทียบกับแจกให้กับคนที่มีความต้องการใช้เงินจริงๆคนที่มีฐานะอาจจะอาจจะไม่ดีนักนะฮะกลุ่มเปราะบางกลุ่มนั้นเนี่ยถ้าแจกกลุ่มนั้นเนี่ยผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะเยอะเพราะว่าพอเขาได้เงิน
หมายความว่าเขาจะเอาเงินเนี่ยไปใช้ใช้จ่ายเกิดการหมุนหลายๆรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปใช้ค่อนค่อนข้างจะทัน ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเป็นคนที่ฐานะดีขึ้นมานิดนึงเนี่ยเอ่ออย่างผมเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าผมพอได้เงินหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยผมจะใช้จ่ายมากขึ้นหมื่นหนึ่งนะฮะผมคงคงไม่
เออเพราะอาจารย์ก็มีตังค์ใช้อยู่แล้วนะ
มันมีตังค์ใช้อยู่แล้วของที่ต้องมีมันก็ไม่ได้ขาดอะไรของที่จะขาดได้ได้เงินมาก็จะซื้อเร็วขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็หมายความว่าเงินที่เจียดเอาไว้เพื่อซื้อของชิ้นนั้นที่เป็นเงินตัวเองก็อาจจะไม่ต้องใช้เพราะฉะนั้นมันก็ทดแทนกันไปเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยก็เอ่อเมื่อตรงนี้เนี่ยในแง่ของที่มีการวิเคราะห์กันมาบ่อยๆก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวคูณทางการคลัง มันจะค่อนข้างต่ำตัวคูณทางการคลังก็คือว่าใช้ไปบาทหนึ่งเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ได้ได้สักเท่าไหร่ที่พูดกันก็ว่าน่าจะต่ำกว่าหนึ่งซึ่งหมายความว่าถ้าใช้บาทหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะได้รับการกระตุ้นไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำนะฮะครับ
อืม
และยังมีเรื่องของ ความที่เป็นประเด็นเรื่องของของเทคโนโลยีนะมีการพูดกันเยอะว่าทำไมต้องเป็นบล็อกเชนถึงทุกวันนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้ไขข้อข้องใจที่มีการตั้งกันขึ้นมาเลยนะฮะตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้องบล็อกเชนก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกันอยู่นะ
ค่ะ อืม
คือคือเพราะว่าไปนั่งดูยังไงมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเป็นบล็อกเชนมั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 นมีคือบล็อกเชนมีทั้งข้อดีและข้อข้อด้อยนะ
อืม ค่ะ
การใช้ในในเงื่อนไขของที่รัฐบาลใช้เนี่ยไม่ได้ใช้ข้อดีของมันเลยนะแต่ว่าเอาข้อด้อยมาเต็มๆนะอย่างเช่นมันช้ามากนะมันช้ามากนะคือถ้าเกิดใช้เนี่ยกว่าจะกว่าจะเคลียร์ได้ว่าที่รูดไปใช้เงินไปเนี่ยกว่าจะ
อืม
settle กันได้เนี่ยบางทีใช้เวลากันเป็นเป็นสิบนาทีนะฮะ
อืม
ไม่เหมือนทุกวันนี้เนี่ยเราไปเดินเดินตลาดเนี่ยเราเรา คิว อาร์ code เนี่ยปุ๊บ สแกนปุ๊บก็คือรู้รู้รู้ผลทันทีภายในหนึ่งวินาทีเป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่มันมันมันไม่เหมาะสมนะฮะครับ
อืม
เงื่อนไขที่พูดกันก็จะมี ที่ว่าสี่กิโลอะไรที่ว่าไปเนี่ยต้องใช้ผลไปในหกเดือน
อืม
นู่นนี่ต่างๆอันนี้ก็ในแง่หนึ่งก็เป็นเป็นความหวังดีของรัฐบาลแต่ว่ามันก็จะทำให้ตัวคูณทางด้านการคลังมันน้อยลงไปเพราะว่าพอเงินมันใช้ประโยชน์ได้จำกัดนะฮะในแง่ของคุณค่ามันก็จะน้อยลงอันนี้ก็จะเป็นสรุปข้อดีข้อด้อยนะครับ
อืม ค่ะ อืมก็เรียกว่าพอได้ฟังจากคนคอมเมนต์เยอะๆก็ได้ยินมาจากทางแถวแถวกระทรวงการคลังนะ <laughs> ว่าอาจจะขยายมากกว่าสี่กิโลแล้วค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ได้ยินแบบนั้นก็คือหมายความว่าบางครั้งเนี่ยที่เราคอมเมนต์ออกไปเนี่ย คือบางอย่างเขาก็ฟังอยู่เหมือนกันนะอ่า
ครับ
นะเขาก็ฟังอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเสียง
คือ ก็ก็ดี
มากมายเนี่ยไม่ฟังนี่ก็คงจะแย่ละอ่า
ครับ ครับ ครับแต่ตรงนั้นผมว่าไม่ใช่ประเด็นที่คอขาดบาดตายเท่าไหร่
ไม่ใช่ประเด็นใช่ไหม
ใช่ไหมคือคือยังไงก็ต้องขยายอยู่แล้วในพื้นที่ที่มันไม่เหมาะสมนะฮะเพราะฉะนั้นที่อยากเห็นก็คือว่าอยากเห็นการปรับเช่นเรื่องวงเงินนะฮะปรับวงเงินมันน้อยลงมาไม่จำเป็นต้องต้องเป็นห้าแสนหกไม่จำเป็นต้องได้ทุกคนอันนั้นจะเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าอยากจะจะให้
คือคือหนึ่งคือหนึ่งหมื่นอาจจะอยู่ได้หนึ่งหมื่นก้อนนี้แต่ว่าไม่ควรจะให้ทุกคนที่อายุสิบหกหมายถึงว่าควรจะสเกลลงมาเฉพาะคนที่ควร
ทุกคน ครับ
ต้องใช้เงินควร ที่กลุ่มเปราะบางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับถ้าอย่างนั้นอาจจะใช้เงินน้อยลงไปเป็นครึ่งเลยนะฮะครับ
อ๋อ ค่ะ อืมอืมซึ่งอันนี้แหละสำคัญ อ่าอันนี้ก็ต้องพูดกันเยอะๆหน่อยนะคะเผื่อว่าจะไป เอ่อเรียกจะเป็นดลใจไม่ใช่โดนใจนะไปดลจิตดลใจนะคะ
ครับ
ให้ให้ให้รัฐบาลหรือผู้ถือนโยบายนะคะได้ได้ได้เอ่อเอาไปขบคิดนะคะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์ได้โพสต์ใน Facebook ของอาจารย์แล้วนะก็ได้มีโอกาสอ่านนะคะว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสของนโยบายนี้ อาจจะทำให้หลายๆนโยบายไม่เกิดก็ได้ อยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้ค่ะ
ครับคือที่ที่โพสต์ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ได้คิดลึกซึ้งเนี่ยก็จะรู้สึกว่าต้นทุนของนโยบายที่ว่าเนี่ยคือห้าแสนหกนะเพราะว่าคือเม็ดเงินที่ต้องใช้นะครับ
อือหือ
แต่ผมอยากจะชวนคิดว่าจริงๆมันมีต้นทุนซึ่งมองเห็นไม่ชัดนะฮะ ชัดเจนเลยก็คือว่าที่ตรงไปตรงมาก็คือว่าถ้าถ้าเอาต้องมีมีเอาเงินมาใช้ในห้าแสนหกที่ว่าเนี่ยคำถามเอาเงินมาจากไหนเนี่ยหลักหลักๆก็จะมีอยู่สองทางหนึ่งก็คือว่าต้องไปกู้มานะจะต้องไปเพิ่มรายจ่ายทำให้ขาดดุลมากขึ้นนะอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าจะต้องไปตัดโครงการ
อืม ค่ะ
ที่มีอยู่นะที่ต้องใช้เงินนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เป็นโครงการที่มีธรรมชาตินานแล้วหรือกระทั่งโครงการใหม่ๆซึ่งตัวรัฐบาลเองเนี่ยในในไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆหาเสียงไว้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำนะฮะซึ่งหลายโครงการเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วพอถ้าไม่ได้ทำแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียดายนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นทุนค่าเสียโอกาสผมลองยกตัวอย่างนะฮะว่าอะไรที่น่าจะหายไปบ้างหรืออาจจะหายไปได้นะฮะถ้าเกิดว่าโดนโดนตัวนี้มันบีบต่างงบประมาณไปนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่น ในเรื่องของ นโยบายในการพัฒนาคนนะฮะจริงๆหลายหลายพรรคเนี่ยหาเสียงไว้ในเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การดูแลเด็กเล็กนะฮะการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กเรื่องของเบี้ย เงินเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะฮะ ซึ่งให้อยู่หกร้อยบาท สำหรับเด็กที่เพิ่งเกิดมาจนอายุหกขวบนะซึ่งผมเคยทำวิจัยเนี่ยเงินก้อนนี้เนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะเพราะว่าช่วยทำให้พัฒนาการของเด็กดีขึ้นเด็กได้รับการดูแลดีขึ้นได้รับสารอาหารดีขึ้นเรื่องของสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการพูดมาตลอดว่าเงินหกร้อยบาทมันน้อยไปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มีข้อเสนอว่าควรจะให้เป็นแบบล่วงหน้าคือให้ทุกคนคือนโยบายปัจจุบันไม่ได้ให้ทุกคนให้เฉพาะเด็กที่ยากจนนะฮะแต่ว่าปัญหาของการให้เด็กที่ยากจนถึงแม้แนวคิดจะดีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันต้องมีกระบวนการคัดกรองคัดกรองว่าเด็กคนไหนจนเด็กคนไหนไม่จนซึ่งกระบวนการคัดกรองที่ว่าเนี่ยมักจะมีข้อผิดพลาดเสมอนะฮะงานวิจัยที่ผมทำก็คือว่าข้อผิดพลาดเนี่ยในในในมิติที่ว่าเด็กยากจนตัวจริงกลับไม่ได้เงินเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะฮะ
อืม ค่ะ
คือประมาณสักสาม สาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเด็กจนหนึ่งร้อยคนเนี่ยมีมีไม่ได้ในสามสี่สิบคนซึ่งอันนั้นเนี่ยในแง่ของถ้าคุณโนน่ามาเราคิดถึงว่าเราเป็นสังคมที่สูงอายุสูงวัยอย่างรวดเร็วเด็กเกิดน้อยลงนะฮะ การมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่จะต้องแน่ใจว่าเด็กทุกคนต้องเน้นย้ำว่าทุกคนนะฮะได้เติบโตขึ้นมาอย่างเต็มศักยภาพนะเพราะฉะนั้นการที่มีเด็กตกหล่นไปโดยเฉพาะเด็กจากครอบครัวที่ยากจนเนี่ยยังไงยังไงเนี่ย ในแง่ของศักยภาพศักยภาพของเขาเนี่ยก็คงไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่
อืม
ที่ผมยกตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าทุกพรรคการเมืองเวลาหาเสียงบอกว่านโยบายนี้จะเพิ่มเงินให้และจะทำให้เป็นทั่วหน้า คุณน่าสังเกตนะฮะตอนนี้ไม่มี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 การพูดเรื่องนี้เลยนะพรรคเพื่อไทยไม่พูดเลยใครก็ไม่พูดเลยซึ่งเดาได้ว่าคงตกไปละนะคงไม่ทำ
ค่ะ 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 ไม่ไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้คอมมิตในในในตัวนโยบาย
ไม่ไม่อยู่ในไม่อยู่ในคำแถลงนโยบายด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ให้เดาก็คงก็คงจะหายไปอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆว่ามันนี่คือสิ่งที่หายไปซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยถ้าไม่ต้องใช้เงิน
อืม
ห้าแสนหก เนี่ยเป็นไปได้ตัวนี้อาจจะกลับเข้ามานะฮะ
ค่ะ
หรือเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องการการพัฒนาคนอีกเรื่องที่สำคัญมากคือเรื่องของการ
อืม
up skill re skill นะฮะอันนี้เป็นโจทย์ที่มันคอขาดบาดตายสำหรับประเทศไทยเลยนะฮะว่าเอ่อเราเอ่อเอ่อตัวตัวแรงงานของเราเอ่อยังสู้แรงงานเอ่อของประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ได้นะฮะเราทำให้เศรษฐกิจเราไม่ค่อยโตนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากแล้วก็ถามว่าพรรคการเมืองรู้ไหมจริงๆก็มีบางพรรคหาเสียงไว้นะฮะ เพื่อไทยเองก็หาเสียงไว้ถ้าไปดูเอกสารของเพื่อไทยที่หาเสียงเรื่องเรื่องเอ่อที่ส่งให้กับกกตนะจะมีโครงการซึ่งมันมีลักษณะแบบนี้นะฮะอันหนึ่งเขาเขาเขาตั้งชื่อว่าเป็นเขาจะว่าเอ่อ learn to earn นะก็คือว่าส่งเสริมให้มีการเรียนรู้เพื่อที่จะเอาความรู้ที่ว่าเนี่ยไปหารายได้นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีการพูดถึงหายไปเลยไปเลยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะฮะ
อืม อืม
หรือเรื่องอื่นที่มีการประเด็นมาก่อนหน้าเรื่องของเบี้ยชีพผู้สูงอายุซึ่งก็มีการก็อันนี้จะคล้ายๆเงินเด็กแรกเกิดก็คือว่าพรรคการเมืองก็หาเสียงไว้ว่าจะเพิ่มเงินให้นะฮะก็
อืม บางพรรคบอกจะให้สามพันเลยนะคะอาจารย์
ใช่ให้สามพันเลยซึ่งซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าสูงไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าหกร้อย
สูงไป
หกร้อยถึงพันหนึ่งก็ต่ำไปเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะอันนี้ก็
ค่ะ อืม
ไม่แน่ใจว่าหายไปไหมนะฮะ อีกอีกอันหนึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่อันนี้ชวนคิดไม่ใช่เป็นนโยบายที่พรรคหาเสียงไว้นะ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยมีใช้อยู่คำหนึ่งในช่วงหลังเนี่ยเขาโฆษณาว่าไอ้เงินดิจิทัลหมื่นบาทเนี่ยจะช่วยทำให้คนจนหมดไป
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ซึ่งก็มีคนถามผมนะว่าคนจนหมดไปจริงไหมผมว่าไอ้วินาทีที่เงินหนึ่งหมื่นเข้ากระเป๋าเนี่ยความจนหายไปจริงนะฮะคือยังไงก็มีเงินหมื่นเข้ามาในกระเป๋าอะแต่มันหายแค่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 ชั่ววูบนั้นไง ใช่ไหมฮะพอเงินหมดปุ๊บเนี่ยก็กลับมาจนใหม่นะฮะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเขามาจนเหมือนเดิมอ่า
ก็ ใช่ใช่แล้วในแง่ของต้นทุนค่าเสียโอกาสนะลองคิดเล่นๆนะเป็นโจทย์ไม่ได้บอกจะให้ทำจริงนะสมมติว่าเอาเงินห้าแสนหกเนี่ยไปดูไปไล่ดูซิว่ามีคนจนอยู่กี่คนในประเทศไทยซึ่งตามตัวเลขคือมีประมาณสักสี่ล้านคน
อืม ค่ะ อืม เท่าไหร่นะคะประมาณเท่าไหร่
สี่ล้านคนก็ไปดูว่าอะไร ประมาณสักสี่ล้านคนนะฮะ
สี่ล้านคน
สี่ล้านคนที่เป็นคนจนนะฮะ เอ่อเราไปนั่งไล่ดูซิว่าคนจนที่ว่าทุกวันนี้เขามีเงินอยู่เท่าไหร่เขาต้องการเงินเท่าไหร่เพื่อให้พอพอบวกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาหายจนในแง่ที่ว่ารายได้รวมเขาเนี่ยสูงกว่าเส้นความยากจนนะฮะ มีการทำตัวเลขขึ้นมาผมลองคำนวณขึ้นมาแล้วก็ส่งส่งอาจารย์สมเกียรติไปพูดด้วยนะฮะก็คือว่า
อาจารย์เกียรติกิจวณิชนะคะ
ใช่ครับที่เป็นประธาน ที ดี ไอ นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์สมเกียรติก็ก็ดีดีนะฮะไปคำนวณตัวเลขมาบอกว่าถ้าเกิดใช้แนวคิดแบบนั้นเนี่ย คุณลงหน้ารู้ไหมฮะห้าแสนหกเนี่ยจะทำให้คนจนเนี่ยคนสี่ล้านคนหายจนเนี่ยได้ได้ได้นานแค่ไหน
อืมแค่ไหนคะ
สิบห้าปี
โอ้โห น่าทำนโยนโยบายอย่างเงี้ยนะมันก็น่าทำนะ
ห้า ได้ครับอันนี้คือค่าค่าเสียโอกาสไงว่าถ้าตั้งโจทย์ว่าเป็นการทำให้คนหายจนจริงอย่างที่พรรคเพื่อไทยมามาหามามาโฆษณาในช่วงหลังเนี่ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเปลี่ยนวิธีใช้เงิน
เออ
ปรากฏว่าคนหายจนแทนที่จะหายจนไปเดี๋ยวเดียวใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เป็นอย่างเดียวนะบาง
กลายเป็นว่าหายจนสิบห้าปี
มีมีโฆษณาบอกว่านายกชื่อเศรษฐาประชาชนเป็นเศรษฐี
<laughs> ก็อาจจะเป็นเศรษฐีไปเดี๋ยวเดียวนะฮะครับก็อาจจะเป็นเศรษฐีนิดเดียวนะฮะเพราะชื่อเล่นฉันชื่อฉันชื่อนิดใช่ไหมฮะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็
เออค่ะ
ครับก็อันนั้นก็เป็นเป็นแค่ตัวอย่างนะฮะเอ่ออาจจะมีเรื่องอื่นที่มันที่อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ว่าต้องต้องจับตาดูว่าในที่สุดก็จะหายไปเช่นกันเช่นเรื่องของการการกระจายอำนาจไปท้องถิ่นนะฮะซึ่งซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าเงินมันเริ่มหายไปงบประมาณหายไปเนี่ยก็จะทำให้เงินที่ไปท้องถิ่นจะน้อยลงซึ่งอันนั้นเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะใหญ่โตนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องของการดูแลประชาชนในพื้นที่เนี่ย หายไปอีกประเด็นเดียวนิดเดียวนะฮะก่อนจะไป ถัดไปก็คือว่า สมมติว่าลืมเรื่องสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดว่าเงินห้าแสนหกใช้วันนี้เนี่ยมันมันมันไปเบียดบังอะไรสมมติว่าเขาไม่เบียดบังเลยโครงการอื่นทำเหมือนเดิมหมดแต่ว่าใช้วิธีไปกู้มานะไปกู้เพิ่ม
อืม
ถ้าเป็นกู้เพิ่มถามว่ามันมีค่าเสียโอกาสไหมจริงๆก็มีนะฮะเพราะว่าถ้ากู้เพิ่มปุ๊บหมายว่าหนี้สาธารณะจะเพิ่มขึ้นพอหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นปุ๊บ
เออมันตอนนี้ก็หกสิบหกสิบกว่าแล้วนะคะ
มันจะเป็นมันจะเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ที่เขาคำนวณขึ้นมาอีก
ถ้าถ้าจะกู้มา สมมติว่ากู้มาทั้งรุ่นเลยห้าแสนล้านห้าจุดหกแสนล้านเนี่ยหนี้สาธารณะจะขึ้นไปชนเพดานเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ได้คะ
ครับ ครับ ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงนะฮะมันมันจะขึ้นไปเป็น
ไม่ถึง
เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะว่า ห้าแสนหก มันคิดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
โอเค
แต่ว่าอย่าลืมว่าเป็นการขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในเวลาแค่ หก เดือนนะซึ่งมันเร็วมากซึ่งมันเร็วมากนะที่ผมจะพูดต่อก็คือว่าการที่เป็นหนี้มากขึ้นเนี่ยมันจะไปเบียดบังรายจ่ายในอนาคต
อ่าฮะ อืม
นะก็คือว่ารัฐบาลนี้เองในปีถัดไปหรือรัฐบาลหน้าที่จะมารับช่วงต่อเนี่ยก็จะมีเงินให้ใช้น้อยลงเพราะว่าต้องเอาเงินมาใช้หนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการดีๆในอนาคตก็อาจจะอาจจะถูกเบียดบังจนหายไปเช่นกันครับ
โอ้ อืมใช่ โอ้ อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันกระทบไประยะยาวเลยนะถ้าไปกู้มาเนี่ยมันต่อต่อไปจนไม่รู้อีกกี่รัฐบาลเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับครับอันนี้คือค่าเสียโอกาสครับ
อ่า ยาวๆต้องมองกันยาวๆแหวะประชาชนใจป้ำหน่อยออกมาบอกว่าฉันไม่อยากได้แล้วหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย <laughs> หมายถึงคนที่มีอันจะกินนะคะน่าจะต้องแบบรวมตัวมาว่าเออฉันอยากได้นะหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยอาจารย์จะไปไปได้ไหม
<laughs> ครับ ครับ
เนี่ย
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวมีอาจารย์ค่ะมีเวลาอีกแค่ห้านาทีแล้วเดี๋ยวจะไปที่เรื่องของเกี่ยวกับวินัยการคลังนะคะ
ครับ ครับ คือเรื่องเรื่องเรื่องนี้อยากจะพูดเพราะว่าเสียดายมีเวลาน้อยไปนิดนึงเพราะว่าที่อยากจะพูดเพราะว่าการที่เราพูดเรื่องเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะฮะของการใช้เงินซึ่งดูเหมือนจะไม่มีความรับผิดชอบทางด้านการคลังนะฮะ
อืม
โครงการก่อนหน้าก็จะมีหลายโครงการโครงการจำนำข้าวประกันราคานู่นนี่อะไรหลายเรื่องซึ่งเป็นใช้เงินอย่างไม่ค่อยที่ที่จะคุ้มค่าประเด็นที่ผมอยากจะชวนคุยก็คือว่าเรายังจะต้องเจอโครงการลักษณะนี้ไปอีกนานแค่ไหน ไปอีกกี่โครงการนะฮะทุกทุกสี่ปีที่มีการเลือกตั้งจะต้องเป็นแบบนี้ไหมนะแล้วเราต้องมานั่งคุยกันแบบนี้แล้วก็แก้ปัญหากันปวดหัวกันมีค่าเสียโอกาสประเด็นที่อยากชวนคุยก็คือว่ามันมีวิธีป้องกันไม่ให้วงจรประเภทนี้มันเกิดขึ้นได้หรือไม่นะฮะ
อืม
ผมอยากจะชวนคุยในแง่ว่า เริ่มจากในแง่ว่า มันมีข้อสังเกตเชิงวิชาการว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งนะฮะวงจรการเลือกตั้งจะนำไปสู่การจับจ่ายใช้สอยการหาเสียงซึ่งอาจจะเวอร์เกินจริงแล้วก่อให้เกิดภาระทางด้านการคลังนะฮะ
อืม อืม
มันมีสถิติที่ว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย หลายประเทศเนี่ยมีหนี้สาธารณะค่อนข้างสูงนะฮะ ซึ่งพอผมไปนั่งไล่ดูงานวิชาการเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยจะเป็นปัญหาอย่างเดียวนะมันขึ้นกับประชาธิปไตยแบบไหน นะฮะแต่ถ้าเป็นประชาเป็นประชาธิปไตยที่ไม่ค่อยที่จะแข็งแรงไม่ค่อยที่จะมาชัวร์นะฮะ
อืม
หรือเป็นประชาธิปไตยซึ่งเขาใช้ว่าประชาธิปไตยผูกขาดนะฮะก็คือว่าผูกขาดอยู่ในกลุ่มผู้มีอำนาจอยู่กลุ่มเล็กๆด้วยกลไกการหาเสียงนู่นนี่ต่างทำให้เขากลับมาบริหารประเทศแล้วเขาก็ใช้นโยบายประชานิยมในการหาเสียงนะฮะ
อืม
สิ่งที่คุยกันก็คือว่าแล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นเราจะทำอะไรกับมันได้แน่นอนแนวทางหนึ่งคือส่งเสริมให้ประชาธิปไตยมันมั่นคงแข็งแรงให้ประชาชนมีรู้เท่าทันมีอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้พยายามพูดคุยให้คนเข้าใจประเด็นแล้วหวังว่าจะนำไปสู่การเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งแล้วก็เลือกพรรคที่มันมีนโยบายซึ่งมันดูจะมั่นคงแข็งแรงกว่านะฮะแต่ว่ากลไกที่ก็ทำกันนะฮะจริงๆถามว่าประเทศไทยมีไหมนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าไปไล่ดูไล่ดูรัฐธรรมนูญก็มีนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมไปอ่านรัฐธรรมนูญมานะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญมีคำว่าเรื่องของวินัยการคลังคำว่าการคลังเนี่ยเขียนไว้ยี่สิบเอ็ดครั้ง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ให้ความสำคัญแต่ว่าพยายามนั่งไล่ดูว่าสิ่งที่รัฐธรรมนูญเสนอให้ทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์นะฮะอันหนึ่งก็คือว่ารัฐธรรมนูญบอกให้มีพรบวินัยการเงินการคลังนะฮะซึ่งพรบนี้ก็มีแล้วนะฮะถ้าคุณลองได้ไปดูไส้ในของพรบนี้เนี่ยก็พูดพูดคำว่าวินัยเยอะมากต้องมีวินัยต้องดูนี่ต่างๆนะฮะพูดทุกอย่างดูดีหมด
อาจารย์กำลังจะยกประเด็นว่ามันมีกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าพอ มีอยู่แล้วแต่ที่ผมจะชวนคุยก็ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในกฎหมายหรือว่าที่มาทำจริงๆเนี่ยมันมันจริงๆมันไม่มันไม่ค่อยได้ผลนะฮะ
ไม่ได้ผล
อย่างเช่นในพรบวินัยการเงินการคลังมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเรียกว่ากรรมการการเงินการคลังภาครัฐนะฮะ
ค่ะ
<coughs> ซึ่ง หน้าที่ของกรรมการชุดนี้คือให้มีวินัยการคลังอย่างที่ว่าแต่ว่าพอไปดูโครงสร้างปรากฏว่าเกือบทั้งหมดเป็นฝ่ายการเมืองหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีคลังหรือว่าเป็นข้าราชการข้าราชการที่ที่ฝ่ายบริหารสั่งได้นะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ความคาดหวังว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยจะทำหน้าที่รักษาวินัยเนี่ยคงจะยากนะฮะ
อ๋อ
ที่อย่างชัดเจนเลยโยงมาเรื่องของ Digital Wallet นะฮะ
อืม
อันหนึ่งก็คือว่ามันมีโจทย์ว่าจะหาเงินจากไหนล่าสุดก็มีว่าจะไปเอาเงินจากสถาบันการเงินภาครัฐนะฮะ ซึ่ง เอ่อมันก็มีกฎหมายบอกว่าเอ่อมันมีบอกคณะกรรมการเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าเงินที่ว่าเนี่ยจะไปให้ออมสินออกเงินให้ก่อนธกสออมเงินให้ก่อนที่ว่าเนี่ยมันมีจำกัดเอาไว้ว่าต้องไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะ
อืม
ซึ่งมีการคำนวณตัวเลขเลยว่าถ้าเป็นตัวเลข สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็หา ห้าแสนหกหมื่น ไม่ได้ไม่พอนะมันชนเพดานก่อนนะฮะ
อืม
ประเด็นก็คือว่ามันก็ต้องยกเพดานตรงนี้ขึ้น
อืม
ที่ผมจะชวนคือเพดานนี้ยกง่ายมาก
ค่ะ
กรรมการชุดนี้เรียกประชุมพรุ่งนี้สั่งยกยกขึ้นไปเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกที่ที่ที่ใส่ไว้ใส่ใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่
อ่า
work ไม่ work นะฮะเหตุที่มันไม่
อืม
work เพราะว่า เรื่องนี้มันต้องเป็นการคานอำนาจฝ่ายบริหารระดับหนึ่งไม่ใช่ให้ฝ่ายบริหารเนี่ย มีมี control ทุกเรื่องนะมี control ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันก็ไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้ไปได้ เราไปดูต่างประเทศ
อืม
ต่างประเทศที่ว่าทำเนี่ยก็จะมีอยู่สาม สามรูปแบบนะฮะหนึ่งก็คือว่า มอบอำนาจที่ว่าเนี่ยให้มีการถ่วงอำนาจไปที่สมาชิกรัฐสภานะฮะ
อืม
ซึ่งบางส่วนเป็นฝ่ายค้าน ไม่ใช่ฝ่ายบริหารไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลให้มีการตรวจสอบ
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยได้สิ่งที่ว่าทำอย่างเช่นคือมีการเสนอให้มีการตั้งสิ่งที่เรียกว่าสำนักงบประมาณประจำรัฐสภา
อืม
แล้วก็ทำหน้าที่วิเคราะห์เรื่องนี้ส่งข้อมูลวิเคราะห์เรื่องนี้ส่งให้กับสมาชิกรัฐสภาคนที่จะไปใช้ก็มักจะเป็นฝ่ายค้านก็จะมาทำหน้าที่ตรวจสอบไม่ให้รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายเงินจนสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไป
อืม ค่ะ
นะ เรื่องนี้ประเทศไทยมีไหมเรามีนะฮะเรามีสำนักงานที่ว่าแต่ว่าหน้าตาของสำนักงานที่ว่าเนี่ยมันยังออกแบบมาไม่ดีนะนะเพราะว่าคือยังไม่มีอิสระเต็มที่นะฮะตัวสสเองก็ไม่ได้เห็นประโยชน์มันเต็มที่นักนะฮะ
เออ
อันนี้คือทางเลือกที่หนึ่งซึ่งเรามีอยู่แต่ว่าก็ไม่สามารถทำงานได้เพียง
เดี๋ยวเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อาจารย์อาจจะต้องใช้เวลาอธิบายแต่ว่าตอนนี้เวลาไม่พอแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับ
อาจอาจจะเฉพาะเรื่องนี้เลยให้คนเข้าใจนะคะเดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจารย์ค่ะเดี๋ยวคุยกันใหม่เฉพาะเรื่องล่าสุดที่อาจารย์ได้เรสขึ้นมาเนี่ยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ